สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
มหาศึกล้างพิภพ
อี พี สามสิบสาม จ้า
เย้
พร้อมจะเดินทางไปออสเตรเลียแล้ว
เก็บกระเป๋าหรือยัง
แต่เป็นการไปที่ไม่น่าจะง่าย
อยู่ละชีวิตลูกเราเคยง่ายหรอเจยก็ไม่
อีอีผัวมันออกออกลงเองแล้ว
เขาบอกเขาจะไป
คืออีฝั่งนั้นน่ะน่าจะต้องดำเนินการ
ใช่
ทุกคน
จริง เดี๋ยวมึงเจอแคนการูแน่
ให้แคนการู
จิโจ้จิโจ้ดีดหน้ามึงแน่
เออ
เดี๋ยวมึงรู้นะคะทุกคนนั่นแหละ แต่ก่อนที่จะไปหาจิงโจ้กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับแล้วฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้าแล้วยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเธอด้วยนะครับขอบคุณ วี ที วี ด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ไปดูกันเลยจ้า
สามสิบสามจ้า
ตอนที่สามสิบสาม
ว้าว ตื่นเต้นมากครับ
ถึงไหมนะ หรือยังไม่ถึงหรอ
ยังไม่ไป
ลาที่บ้านก่อนหรอ
ไม่นึกว่าก่อนการผจญภัยชี้ชะตา หัวหน้าใหญ่ก็มาด้วยเฮ้ยอยากเจอหัวหน้าใหญ่จนแทบรอไม่ไหวแล้ว
เลิกบ้าได้แล้ว
พูดบ้าอะไรยะ
เออรุ่นพี่ชูเจียหัวหน้าใหญ่เป็นคนยังไงเหรอหัวหน้าใหญ่
เปิดตัว
พูดไงดีล่ะจิตเทพจิตเทพเหรออืมจิตเทพฉันนึกคำอธิบายอื่นไม่ออกฉันเคยเจอระดับเหนือเทพสงครามแต่เมื่อเทียบกับหัวหน้าใหญ่ก็เหมือนดวงดาวเทียบกับพระอาทิตย์
ขนาดนั้น
นายสองคนไปคิดเรื่องการเดินทางไปทวีปออสเตรเลียที่จะถึงนี้ดีกว่านะทะเลทรายในแอฟริกาอเมซอนในอเมริกาใต้พวกมันได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก
โอ้ยฉันรู้แล้วนะหลังมหานิพพานทวีปออสเตรเลียจะเป็นสวรรค์ของสัตว์ประหลาด
อุ้ยมีแคนการู
เดือนหนึ่งถึงไม่ตายก็ปางตายเออนี่หลัวเฟิง
ไม่ใช่แบบที่เราคิดเลย
แล้วอยู่ที่นั่นก็ห้ามประมาทนะ
หัวหน้าใหญ่มาแล้ว ผู้อาวุโสจูซี ไม่รู้จักเลย แต่ว่า ผู้อาวุโสเป็นยศระดับเหนือกว่าเทพสงคราม เพื่อแสดงความเคารพในสถานที่สาธารณะนักสู้สามารถเรียกว่าผู้อาวุโสได้ แต่นี่เป็นงานภายในของค่ายฝึกหัวกะทิ และมาออกงานพร้อมหัวหน้าใหญ่ควรเรียกว่าผู้ตรวจการจูจะเหมาะกว่า
โอ้เท่เลย
นั่นคือผู้ตรวจการวลาดิเมียร์
จิตแห่งเทพที่ว่า โอ้โห อย่างสตาร์
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
โอ้เท่เลย ว้าว
เวอร์มาก
นี่คือจิตเทพอย่างนั้นเหรอ แค่คิดจะต่อต้านก็ยังทำไม่ได้เลยด้วยพลังฉันในตอนนี้ แค่โดนหัวหน้าใหญ่เหลือบตามองก็คงฆ่าฉันได้
นักเรียนรุ่นนี้ไม่เลวเลย
เฮ้ยฮะ ดวงตาหัวหน้าใหญ่มีพลังจริงๆฉันหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย
หัวหน้าใหญ่ นักเรียนในรุ่นนี้พอมีต้นกล้าดีๆอยู่บ้าง
โอ้ย
อุ้ย
หัวหน้าใหญ่
วิเขาชูด
หลัวเฟิงใช่ไหม
ครับหัวหน้าใหญ่
ยิ้มรอยยิ้มมันใหญ่ของหัวหน้าใหญ่
โห
พลังจิตแข็งแกร่งมาก
หัวหน้าใหญ่สัมผัสพลังจิตฉันได้เขาเป็นนักอ่านจิตเหรอ
ฮะมีหน้าพลังถึงเพิ่มเร็วขนาดนั้น
พวกเธอเป็นคนเก่งและอัจฉริยะที่สุดในหมู่วัยรุ่นทั่วโลก เป้าหมายจึงไม่ใช่การเป็นเทพสงคราม แต่เป็นระดับเหนือกว่าเทพสงครามฉันหวังว่าในหมู่พวกเธอ จะมีคนทำได้ถึงขั้นนั้น
ว้าวแข็งแกร่งมากออร่าของหัวหน้าใหญ่เมื่อกี้นั่นคือผู้ครองโลกชัดๆหัวเฟิง ไปเถอะ หัวหน้าใหญ่อยากคุยด้วย
เลิศ
แค่ผมเหรอ
มัวยืนทื่ออยู่ได้จะให้หัวหน้าใหญ่รอนานเหรอ
ในหมู่นักอ่านจิตที่เคยเจอพลังจิตของหลัวเฟิงถือว่าโดดเด่นที่สุด การเรียนรู้ของสมองต้องกว้างมาก มิน่าเขาถึงเข้าใจและฝึกดาบสายฟ้าเก้าขั้นถึงสี่ขั้นได้ในเวลาสั้น
ๆมาแล้ว
นั่งสิ
ถูกชูดละ
หลัวเฟิงพลังจิตของนายน่าจะถึงขอบเขตระดับเทพสงครามแล้ว ในระดับนี้มีคนแข็งแกร่งกว่านายไม่มากนะ
ขอบคุณที่ชมครับ
หลัวเฟิง
โอ้
โอ้โห
เคลื่อนที่เร็วมากจนผิวน้ำไม่ขยับแต่เมื่อถ้วยหยุดน้ำกลับกระเพื่อมดูดคลื่นยักษ์
ฉันเชื่อในความสามารถของนาย แต่ก็ต้องระวังศัตรูคู่แค้นที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมมาทำร้ายนาย
หัวหน้าใหญ่ทราบด้วยเหรอครับ
ศัตรูคู่แข่งอีดอก
ตอนแข่งนวราชารอบชิงมีคนทำอะไรสักอย่างกับอุปกรณ์ของนาย วางแผนได้อย่างรอบคอบ เมื่อแกะรอยตามแฮกเกอร์ก็หายตัวไปดูท่าศัตรูของนายคงใหญ่น่า
หัวหน้าใหญ่คืองี้ครับ ตอนผมอยู่แดนเถื่อนที่เจียงหนานผมมีปัญหากับหลี่เว่ยลูกชายของหลี่เย่า หลี่เว่ยจะฆ่าผม ผมโค่นบริการเขาและผมได้ทิ้งเขาไว้ที่แดนเถื่อน
เราความจริงไม่ฟัง
ที่แท้ก็ไร้กับมันบอกพิษหลี่เย่ากับภรรยา ฉันเคยได้ยินเรื่องเงินรางวัล เพราะเหตุนี้นายถึงปิดบังว่าเป็นนักอ่านจิตสินะ แต่ว่าดูจากการเคลื่อนไหว พวกเขาคงรู้สถานะนายนานแล้ว
หัวหน้าใหญ่ ผมไม่กลัวพวกเขา เพียงแต่ ครอบครัวผม
ไม่ต้องห่วง นายเป็นนักเรียนคนสำคัญในค่ายของเรา ฉันรับรองว่าครอบครัวนายจะปลอดภัย
ดีมาก
ขอบคุณมากครับ
แต่จากนิสัยของหลี่เย่า แต่เดิมก็มีปัญหากันอยู่ แล้วในการแข่งนายก็ข่มตระกูลพอลินัสซ้ำเข้าไปอีก การไปทวีปออสเตรเลียครั้งนี้หลี่เย่าต้องจัดการนายให้ได้แน่ พวกนายล้วนเป็นนักสู้ ฉันไม่อาจเข้าไป
การอ่านขาดมะ
ถึงหลี่เย่าจะไปที่นั่น ใครจะชนะก็ยังไม่รู้
หลัวเฟิงฉันจะเตือนนายไว้นะดีเย่าผ่านการทดสอบของซากอารยธรรมหมายเลขเก้า และได้รับชุดเทวธมิน
ซากอารยธรรม การทดสอบเหรอหัวหน้าใหญ่มันเป็นที่แบบไหนครับ
มันเป็นเศษซากของอารยธรรมที่ไม่รู้จักไว้ใช้กำจัดผู้อ่อนแอซึ่งอันตรายมากมีเทพสงครามเท่านั้นที่เข้าไปได้อัตราการตายสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สูงมาก
ลีเย่าผ่านการทดสอบแปลว่าพลังของเขาแกร่งมาก และชุดเทวธมินสามารถเปลี่ยนรูปแบบตามที่เจ้าของต้องการได้ และป้องกันทั่วร่างกายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีดบินของนายคงแทงไม่ทะลุ
โอ้ย
มันก็เก่งมาก
ศึกใหญ่
ไปแล้วใช่ไหม
นี่คือทวีปออสเตรเลียหนึ่งในสามแดนอำมหิต ที่นี่มีประชากรมากที่สุดก่อนยุคมหานิพพานตั้งอยู่ชายฝั่งตะวันออก โซนตะวันตกเฉียงใต้แต่เนื่องจากอยู่ติดกับทะเลจึงเป็นหนึ่งในที่ที่ถูกข้าศึกยึดครองได้ง่ายที่สุด
ครับ ผมค้นข้อมูลมาแล้วทวีปออสเตรเลียได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่มีสัตว์ประหลาดมากที่สุดในโลก คิดว่า มันได้ชื่อว่าแดนอำมหิตเพราะแบบนี้
ใช่แล้ว แต่ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญ ลึกเข้าไปในทวีปนี้ มีสัตว์ระดับจักรพรรดิอยู่
อืม
โห
สัตว์ระดับจักรพรรดิเหรอ
ถ้าเราเจอมันตอนนี้มีแต่ตายกับตายเพราะงั้นจำไว้อย่าหาเรื่องเด็ดขาด มันมาแล้ว
อ๋อสัตว์ประหลาดนั่นเหรอ
ด้านหน้ามีสัตว์บินได้จำนวนมาก
ว้าย
เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ
เป็นที่ต้อนรับของที่นี่สินะตั้งดีๆนะ
นกจิ๊บ
ใช้ปืนเลเซอร์ยิงได้
มึงมากันเยอะมากยิงยังไงให้หมด ตุ้มตุ้ม
อะไร
นี่คือปืนเลเซอร์ในตำนานเหรอครับ
ปืนเลเซอร์เป็นลำแสงแห่งความตายเป็นอาวุธอานุภาพสูงที่มนุษย์ใช้สู้กับสัตว์ที่แข็งแกร่ง
มันแกร่งขนาดนี้ ต่อให้เป็นนักสู้เทพสงครามก็ทนการโจมตีไม่ไหว
มาแล้วมาแล้ว
อื
เตรียมอะไรไว้
ระวังหน่อย วางให้เบา
ฉันทำทุกวิธีเพื่อเอาสิ่งนี้มา ถึงไม่ใช่ระดับสูงสุด แต่ก็ใช้สู้กับหลัวเฟิงได้ มากเกินพอด้วย
ๆ ดีมากฮัลโหล อะไรนะ
ย่ามีอะไร
คนที่ผมจัดวางไว้ที่ประเทศจีนหยุดปฏิบัติการ
หยุดเหรอ ใครสั่งให้เขาหยุด
เวนนา
ประธานอิซาโดนา
ประธานสภาพันธมิตร เอช อาร์ ทำไมถึงโทรมาตอนนี้ได้
เวนนาฟังให้ดี ห้ามคุณยุ่งกับครอบครัวของหลัวเฟิง
ไม่งั้น ตระกูลพอลินัสต้องได้รับโทษจาก
เอ อ
พันธมิตร
โดนสั่ง หัวหน้าใหญ่เขาสุดยอดว่ะ
ถึงหูสภาพันธมิตร ประธานโทรมาเตือนไม่ให้เรายุ่งกับครอบครัวของหลัวเฟิง ไม่งั้นตระกูลพอลินัสจะถูกกลุ่มพันธมิตรลงโทษ
เป็นไปไม่ได้ การจะลงโทษตระกูลหลักอย่างพอลินัส ต้องผ่านการโหวตจากสภาพันธมิตร เอช อาร์ ก่อน คำพูดของเธอไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้น
ถ้าเธอพูดออกมาก็แปลว่า เธอย่อมมั่นใจว่าการตัดสินใจนี้จะผ่านและทำได้จริง
มึงก็ลองดู
โลกนี้คนที่เอ่ยปากแล้วทำให้พันธมิตร เอช อาร์ สั่นสะเทือนได้คงมีแค่อาจารย์หงกับเทพสายฟ้า และคนที่ออกหน้าแทนหลัวเฟิงก็คงจะเป็นอาจารย์หงเว้ยเลยมันจะโชคดีไปถึงไหน
ทีนี้เอายังไงดี
ถึงเราทำอะไรพ่อแม่ของมันไม่ได้
แอบดูแล้ว
เราทำมันได้
อาจารย์หงรู้เรื่องของเรากับหลัวเฟิงแล้ว แต่ไม่ได้ขัดขวางเรื่องผมกับหลัวเฟิง ขอต้อนรับสู่เมืองของนี่ถ้าเป็นแบบนี้ หลัวเฟิงเตรียมรับความเดือดดาลจากเทพสงครามซะเถอะ
เออกำลังใจจะเธอจ้า
โอ้ย
จิงโจ้
จิงโจ
ตัวไหล
มีสัตว์ประหลาดที่ทวีปนี้น่ากลัวนะ
ดูเยอะแยะเยอะแยะมาก
จริง
โอ้
หลี่เย่า ผมจะรอคุณอยู่ที่นี่
ท้ามาก
สัส ถาดามาก
จริงคือไม่กลัวมึงหรอก
หงส์ดาวเคราะห์ระดับหก
รำคาญ
นักสู้อันดับหนึ่งของโลก อิซาโดนา ประธานสภาพันธมิตร เอช อาร์ ราชินีใต้ดินที่ครองทรัพยากรทางเศรษฐกิจมากกว่าครึ่งทั่วโลก
ชุดเลิศมาก
คำถามเมื่อเราแหงนมองฟ้าจะเห็นดวงดาวระยิบระยับเหมือนกับกระพริบตาเป็นเพราะเหตุใด คำตอบเพราะชั้นบรรยากาศไม่เสถียร
เออ้
เออได้ความรู อีกแล้ว
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
จริง นี่โดนชูดนะแล้วก็
โดนชู
ใช
ต้องได้รับ่ภารกิจอะไรล่ะ
คือแบบ
แต่แบบ <laughs> เหนื่อยอ่ะ แกสัตว์ประหลาดก็ต้องแบกรับและอีฝั่งนี้ก็คือเตรียมทุกอย่างไว้อีเทพสงครามอีกต้องสามคนจะไปจัดการแล้วก็ดูเวอร์ทั้งนั้นเลย
จริง สามคนมา
จริงมัน
ตัวมันเองด้วยที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง
ถูกถูกถูก
ใช่
และอีกมากมายก่ายกองที่จะโกง
จริง
แม้จะโดนเตือนแล้วแต่นางก็คือจะไม่ฟังไม่เชื่อ
ก็คือชีอาจจะไม่กล้าทำกับครอบครัวแต่ว่าก็จะไป
ใช่
จะทำหลัวเฟิ
ลงกับหลัวเฟิง
กับหลัวเฟิง
งอยู่ดี
อยู่ดี
โดยตรงเลย
อืม
แต่ตอนนี้เป็นคนของอาจารย์แล้วนะเรารู้สึกว่าแบบมันไม่ง่ายขนาดนั้น
จริงจริงๆคือหลัวเฟิงเองอ่ะเขาก็น่าจะมีพันธมิตรที่โอเคอยู่แหละแต่แบบ
จริง
มันก็ มันก็ขี้โกงอ่ะมึง
จริงคือเหมือนมันมันถูกลุมอ่ะเนกอะปะ
เออเหมือนถูกลุมอ่ะภารกิจก็ต้องทำอยู่ดีอะไรก็โอ๊ยเป็นแบบพระศุกร์เข้าปะทุกคนเหนื่อยวะ
อืม ใช่
เหนื่อยแบบโอ๊ยตายแล้วลูก
ทำไมถึงต้อง
จริงแล้วเรื่อง
ยากขนาดนี้
มึงเราไม่นั่งยอนคิดเรื่องที่เกิดขึ้น
ลูกมึงโดนสัตว์ประหลาดแดก
คือไม่ make sense กับความที่มึงจะโกรธถึงตอนนี้
คือ มันแค้นมากว่าแบบหลัวเฟิงทำให้ลูก
แค้นมาก
ฆ่าลูกตาย
มันต้องตาย
เออลูกมึงโง่อะ
อ่ะ
ลูกมึงไม่เก่งค่ะเพราะว่าเพราะมึง
เออเราจะทำยังไงล่ะครับ
เพราะว่ามึง spoil ลูกไง คือมึงหาคนเก่งมาห้อมล้อมลูกมึงลูกมึงไม่ได้ฝึกฝนด้วยตัวเองไงมึงก็คือไม่เก่ง
อืม ก็ปอกปอกก็ตายไง
จริง
เราจะมาโกรธอะไรคะ
แค่ปล่อยไว้ในเมืองเถื่อนลูกมึงก็ตายแล้วยังไม่ทันไป
เออจริง
จริงเขา
ไหนเลย
ลูกมึง
อยู่เมืองเถื่อนตั้งกี่วันเขายังรอดมาได้
ลูกมึงไม่ได้ไปออสเตรเลียหรอก
จริง
โดนแดกมาตั้งแต่ไหนแล้ว
จริงมึงโดนจิงโจ้ก่อนกล้ามใหญ่มาก
<laughs> ไม่แล้วสัตว์ประหลาดน่ากลัวป้า
ดูแบบ advance อะ
จริง
แอดว่า
advance แบบเกินเรื่องเกินราว
ดูทุกหย่อมย่าไม่มีเมืองเลยมีแต่สัตว์ประหลาดล้วนไม่ใช่ออสเตรเลียที่กูคิด
อืมอืมอืม
ใช่
ดูไม่ใช่เลยไม่ใกล้เคียงกับ
จะไปถ่ายรูปกับโอเปร่าเฮาส์ก็ไม่ได
no เลยไม่ใกล้เคียงเลย
้
เป็นเหมือนเมืองเถื่อนที่เถื่อนกว่าตอนเนี้ย
จริง ไม่มีย่านคนไทยอะไรที่เราคิด
เออ
ใช
ซิดนง่ซิดนีย์ใจกลางเมืองอะไรคือไม่มีเลย
ใช่
กลายเป็นดงป่าอะไรก็ไม่รู้ทุกคนอึ้งไปเลยจ้ะ
จริง
นึกว่าลูกกูจะได้พักผ่อนอะไรก็ก็ไม่นะ
ไม่ใช่ต้องมาทำภารกิจ
ต้องมาทำภารกิจ
จริงแต่ว่า อีองค์หญิงอีด้านที่โทรมาหาเนี่ย
อ่าประธานเอชอาร์
ชอบเนาะ
ประธานเออ เอช อาร์ คือแบบ
ชุดเลิศนะที่ชีมีลูก
ชุดเลิศมาก
เหมือนองค์หญิงนะมันมันมันองค์หญิง
ข้างหลัง เออ ฉันว่ามันก็หวั่นอยู่ทุกคนเพราะว่าระดับนั้นโทรมาใช่ไหมล่ะ
ใช
ใช
เออค่งคงสบายใจได้เรื่องครอบครัวแล้วอะ
่ โถ
เออ
ไม่ต้องห่วงละ feel นั้น feel แบบอ่ะมึงมึงไปทำภารกิจ
เหมือนอะเหมือนอาจารย์รับปากแล้วไงเหมือนหัวหน้าใหญ่รับปากอ่ะก็ต้องแบบดูแลสักนิดนึง
ใช่ เออ จริงเขาจะต้องดวงแข็งอยู่แล้วค่ะมีแต่คนคุ้มครองเขาว่าเขาเป็นคนดีไม่เหมือนมึง
จริง อีฮอลินัส
จริงแค่ชื่อตระกูลมึงก็
เนี่ยได้ล่มสลายในเร็วๆนี้แน่
อืม
มึงใกล้ละบอกเลยเกิดขึ้นแถวๆนี้ละถ้าผัวมึงตายปุ๊บอีเมียอยู่ยังไงคำถาม
จริง พูดเลย ได้ อยู่ไม่ได้หรอก
จริง
อยู่ไม่ได้หรอกแล่นแต่แล่นแต่
อืม
mini skirt ไปวันๆมึงอะ
จริงแต่ว่าฉันชอบอาจารย์ที่อันดับหนึ่งของโลกมาก
จริงอาจารย์หง
เลิศ
หัวหน้าหง
เวลาเลิศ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 
เลิศมาก
ผมเผ้าทุกอย่างคือเลิศ
นะ แค่เดินลงมาทุกอย่างก็คือแบบหยุด
แค่เดินเข้ามาเออเหมือนลอย
จริงเหมือนหยุดนิ่ง
เลิกเดินลอยเถอะ
แล้วฉันชอบพี่สาวมาก
อืม
กรีดกรีดกรีด
ความติ่งไงมันก็จะปะ
ความติ่ง
ซึ่งเราเข้าใจเราเข้าใจดี
จริง เราเป็นก็เป็นอย่างนั้น
เก็บอาการไม่อยู่
ไม่อยู่เราเข้าใจดีเราแบบเห็นเขาเป็นไอดอล
อืม
การได้มาเจอหรือใกล้ใกล้ๆอะไรเงี้ยคือแบบมันไม่ไหวไง
เนาะ
จริงค่ะ
เออ ทุกคนนั่นแหละแต่ขอบคุณมากที่อาจารย์หงอยู่ทีมเรา
ก็ต้องมาลุ้นกันต่อ ใช่
แล้วก็แบบ
จริง
ถือว่าเอ็นดูลูกเราได้มีการแบบ
ใช่
ได้พูดได้ฝากฝังได้แบบเหมือนคำสอนนิดนึงว่าอย่าแบบมาประมาท
อบรมสั่งสอน
อืมอืมอืม
เอ่ยใด เออแล้วเขาก็รู้ว่าลูกเรามีของแหละทุกคนเขาเลยชูแหละ
ใช่ค่ะ
นะก็มาให้กำลังใจ
ใช่จ้ะ
พูดทุกตอนมาให้กำลังใจหลัวเฟิง
ใช่เพราะว่าไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรอีกบ้าง
หาเอ้ย เออทุกคนออสเตรเลียไม่ไม่ไม่น่าเบาอ่ะอ่ะก็
น่าหนักหนาอยู่ ใช่
เฮ้ยนะ
ไป
มาเราให้กำลังใจกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไง
อืม
นะเจอกันใหม่พีหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย